วัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ vlog ของเราอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม The Emerald นะครับ ซึ่งคืนนี้เวลาประมาณตี 2แล้ว เรากำลังจะเดินทางไปเก็บตัวกันที่จังหวัดสงขลานะครับทุกคนก็เป็นจังหวัดเจ้าภาพของ Miss Grand Thailand ปี 2025 นี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวแล้วก็เราจะพาทุกคนไปดูว่าการเก็บตัวของ Miss Grand Thailand 2025 ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยจะมี activity หรือว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างแล้วเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง ก็คาดหวังว่าจะได้ไปเที่ยวนะทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเหลือเก็บกระเป๋าอีกนิดนึง ก็คือตอนนี้คือของเราเยอะมากเลยทุกคนแต่แบบว่า คือมันเก็บแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เก็บกระเป๋ากันเสร็จแล้ว คือใบใหญ่มากแล้วคือพี่เนทเพิ่งมา คือตี 3มากินอะไรอ่ะ Let's go to
สงขลาฮารอย ลาเชลลาเชล
Let's go โอ๊ยกระเป๋า คือมันแน่นจนมันดึงไม่ขึ้นอ่ะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปข้างล่างกัน ตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณตี 2ซึ่งจะต้องลงไปตามน้องๆแล้ว แต่เราเจอใครก็ไม่รู้ตรงทางเดิน มันเหมือนผีแม่ไม้ยังไงก็ไม่รู้แม่ไม้สาวลากกระเป๋าคนเดียว
กระเป๋าหนักมาก มันเกิน25 โลแน่เลยทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องหนุ่มนะคะมาแล้วอยู่กันสองคนแล้วกำลังจะไปสงขลาฮาโลอีกกันแล้ว
ใช่
แล้วกระเป๋าก็น่าจะเกินนะ
คือ vlog ซ้อน vlog อะตอนเนี้ยงงไปเอ้ยมันหนักมาก เราอยู่กันที่ล็อบบี้แล้วทุกคนแต่ว่ามันเงียบกริบเงียบเหงามากๆทุกคนไม่รู้นางงามหายไปไหนกัน คือเราลงมาก่อนเลยขนาดเราเป็น
เราไปอยู่ตรงนู้นไหม
staff ไงเรามาก่อน
ใช่เราต้องหาที่อยู่ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่อ้วนหน้ากูเต็มแล้วถ้านางงามแต่ง drop กว่านี้ไม่ให้ขึ้นรถ
<laughs>
ได้นอนกันปะเนี่ย ไม่เอาความจริงบอ ทุกคนน่าจะแต่งหน้ากันแฟดอยู่ เลิกถ่ายกูได้แล้ว จะเก็บเงินแล้วนะ
คนตอนนี้เราก็ถึงสนามบินดอนเมืองกันแล้วนะครับ ก็คือตอนเนี้ยบัสเราเป็นบัสแรกแล้วเราเดี๋ยวเราเอากระเป๋าจากบนรถก่อน
안녕하세요 ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าค่ะ ใครเป็นคนจัดตารางคะ พี่เอง แรงเกินอันนี้คือหมายหัวไว้เลยหรือเปล่าคะ หนูขอสอบถามหน่อย
พี่เองเปล่าไม่ได้มีอะไรเพราะอยาก
เพราะอะไรคะ อ่าสนับสนุนใช่ไหม
ให้น้องมาเช้า
มาเช้าก็เท่ากับได้ไปก่อน
ขอบคุณนะคะ ได้เลยได้เลย
นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะครับ คือไปยกกระเป๋ามา 20 กว่าใบหนักมาก แล้วมี staff กันอยู่สองคน
เหมือนกระเทยยกกระเป๋ากัน20ไม่ใช่แค่20หนุ่มประมาณ40 คนละ2
เออ
ใบ
แล้วคือมันมีกันอยู่สองคน
เราก็ตัวเล็กแค่นี้เนาะ
เออ งง เดี๋ยวไปข้างในกันดีกว่า ทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาใน gate แล้วนะทุกคนคือแบบ นานมากเพราะว่าต้องรอน้องๆนางงามทุกคนเข้ามาใน gate พร้อมกันนะครับเพราะว่า
มีบุฟเฟ่ต์ปะ
คืออะไรหิวเหรอ
หิว
<laughs>
สุดๆอ่ะ
คือตอนเนี้ยมันเช้ามากเช้าจนแบบบางร้านยังไม่เปิดเลยอะตี 4ก็จริงแต่ว่าคือรู้สึกว่าคนแบบฉ่ำคนเยอะมากทุกคนเยอะสุดๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป รอที่ gate กันต่อเพราะว่าต้องเดินไกลมาก
คนเราอยู่ในเกตแล้วนะคะ อภินันทนาการจาก
จากฟาบาร์บี้นะครับทุกคน
อ๋อ
สุดๆค่ะ
<laughs> แล้วเรามีกระเต็นอีกหนึ่งคนนะครับนั่งอยู่กับเราด้วย
ใช่ นี่ค่ะ ได้กินชาเขียวตาเจ้าแม่นาคี
เห็นไหมล่ะ จากฟ้าบาร์บี้นั่นเอง
ถูกต้อง เราเป็นแกรนด์เราไม่กินอะไรเป็นสีเขียวเท่านั้น
<laughs>
เพราะเราคือ TRAND
นั่นแหละ
the one and only
เออ
ขีดเลือกมาก็เป็นสีเขียว
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับ มอม คือจากเช้ามืดสู่แสงสว่างอะทุกคน ใช่หรือไม่ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสว่างปะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าเรามันไม่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
สวยจังทำไมสีสวยแสงสวยจัง
เห็นไหมล่ะ
กล้องสวยมากเลยอ่ะ
หรือกิ้งเกินอ่ะ
เอา
หรือกิ้งเกินอ่ะ
อ้าว หัวเรืออยู่นี่เหรอ
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสงขลากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ หลับหลายงีบสุดๆเพราะว่าง่วงมากเดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันต่อนะครับทุกคนก็ ตอนนี้เราเป็นกรุ๊ปแรกที่มาถึงเลยก็เดี๋ยวยังไงตามไปกันต่อที่โรงแรมกันค่ะ
นี่ 5 นาที
<laughs> คนตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ The Signature ก็คืออยู่ใกล้กับสนามบินมากไม่ถึง5นาทีก็คือถึงแล้วนี่คือใหญ่มากคือน้องๆมาถึงก็คือเริ่มแล้วถ่ายรูปกันแล้วหนึ่ง <laughs> คนอันนี้คืออาหารมื้อแรกที่มาถึง หาดใหญ่ก็คือ original ของไก่ทอดหาดใหญ่เลยนี่ หอมเจียวที่ถูกต้อง แล้วก็ไก่แบบ juicy มากๆกับ sticky rice ก็คือว้าว ว้าว ว้าว
เฮ้ย เปลี่ยนเสียงก่อน เสียงหุ่นยนต์
เสียงแพนเค้กนี่เป็นดิ
มาชาวัฒนพานิช เราไม่เป็น แป้งวิกันดา
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เลยเหรอ แรงมาก
โรงเรียนข้างนอกโรงเรียน กับข้าวกับข้าวกับข้าวไหม ทุกอย่าง20ถ้วยช้อนชามกระมังไหปากหม้อ ที่ตลาดรังสิต เดี๋ยวเธอพูดบ้างสิเธอหาอยู่นั่นน่ะฮะ
นี้นะครับทุกคนเรากำลังเช็คอิน เอาห้องพักนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไป รอน้องๆทุก flight กว่าจะ ครบกัน เพราะว่ามากันแบบแยก flight ก็ตอนนี้เดี๋ยว กำลังรอเอาห้องอยู่ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งทุกคนนี่ถึงแล้วห้องนอน คือ feel อ่ะคือ
มันมีกระจกด้วย
feel เลยอ่ะคือแบบ feel มากอะทุกคน
เฮ้ย
คือแบบมันดูธรรมะ ธรรมชาติอะสวยเลยปึ้ม นี่วิวฟิตเนสกับสระว่ายน้ำคืออยู่ตรงข้ามกันเลยอะ
ห้องน้ำคือ อ่ะเทระบบ
คือห้องดีมากเลยอะ คือมัน mood อะมัน mood มากอะทุกคนคือเตียงแบบ นุ่มมาก คือดูดวิญญาณดูดพลังงาน สุดๆ ทุกคนเมื่อกี้เราไปกินข้าวเย็นมาแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายอัดฟุตอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งซึ่งเราจะต้องไปประชุมกันต่อ
ว้ายนางงามเต็มเลย
แม้ว่าจะกินแม้ว่าจะดึกแล้วแต่เราก็ต้อง ready to work นะทุกคน
จะออกให้เยอะกว่านี้
อุ้ยหน้าโคตรมอมเลย ไม่อยากถ่ายแล้วอะทุกคน
ลองซูมไปอีกนิดนึง
อุ้ย
หนูเข้าไปห้องน้ำชายทำไมลูก
อย่าบอกนะว่าเป็น
หนูเป็นกระเทยกันเหรอคะ หนูมีงูกันเหรอลูก
สาวทานอีกสองคนในกองเหรอ
สาวทานในสองคนในกองนั่นคือ พะเยาและ พังงา พี่จะไม่บอกใครพี่สัญญา
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของงานพรุ่งนี้นะครับทุกคน นี่มีการแบบกินข้าวด้วย แล้วก็มีการเดินโชว์แบบ red carpet ต่างๆ
ปล่อยนักร้องไปอ่ะ4 ทุ่มอาจจะ balance เพลงส่งลิ้นให้นักร้องก่อนแต่ว่าเขาเสร็จก่อนอยู่แล้วแหละ
ป้า ปิด
ใช่ มันเร็วมาก 3 ทุ่มครึ่งอ่ะเสร็จละ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะเที่ยงคืนละ คือเรากะว่าจะไปเซเว่นกัน นี่ แล้วก็พี่ภูริน แต่ตอนนี้เรารอพี่ภูริน ประชุมอยู่ นี่พี่ปรินยืนคุยอย่างเคร่งเครียดสุดๆ คือแบบขอเซ็นเซอร์คุณพี่คนนี้ ติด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 แล้วคือพรุ่งนี้เป็นงานเช้านะครับทุกคน
8 โมงนะครับทุกคน
งานเช้าแบบ 8 โมงอะ8 โมงรถออกอะแต่ตอนนี้คือจะเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้หลับแล้วคือยังไม่ได้หลับตั้งแต่เมื่อคืน
คือพรุ่งนี้งานเช้า8 โมงใช่ไหม นี่จะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ลงประมาณ 7 โมงครึ่ง
<laughs> สวัสดีครับทุกคนมากันแบบหัวฟูอีกหนึ่งวัน ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดสมิหลานะครับ ทุกคนเรามาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน้องๆกำลังมากันอยู่ ก็คือเป็นเช้าที่สดใส อุ้ยคอนเสิร์ต
เอ้ยถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
Walk on walk
Walk on walk walk on walk.
When you feel you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strong along louder. What's it again?
เฮ้ยเรามีนางเงือกเหรอ แอเรียลปะ
แอเรียลกินอิ่ม
เฮ้ย อันนี้เป็นแอเรียลภาคไทยแล้วกัน
เรามาเพิ่มกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
สงขลา กับ
ที่ย่างเงือก
ย่าง
แล้ว
และผมเป็นเนี่ยท้องหัวไก่ตอนเนี้ย
ดูสภาพดิทุกคน ลมแรงมาก
โคตรจะมอง
ลมโคตรแรงอ่ะ
อะไร เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวมากเหรอ เอาล่ะ
อุ้ยกินนะ กินนะ
อ่ะ TikTok ฉันยังฉันลงคลิปอ่ะฉันส่งไปให้เธออะ เดี๋ยวทุกคนมาดู TikTok เราก่อนเราลงคลิปแต่งหน้า คือเราแต่งเพื่อที่จะไปสนามบินแต่คนดู50กูใช้เวลาตัดมา2 วันแล้ว คือมันเกิดแบบนี้ได้ยังไง
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในงานนะครับ ก็คือเมื่อตอนเย็นคือวิ่งงานกันสุดๆแล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายเลยแต่ตอนนี้คือเราอยู่ในงานแล้วเพราะว่ามันมีวันนี้คือมี gala night แล้วก็จะมีเดิน blue carpet แล้วก็ตอนนี้คือ กำลังรอที่จะเป็น gala night ปะ
ในระยะเวลา2 วัน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายฟุตมาให้ดูเพราะจริงๆแอบถ่ายเอาเพราะว่าเราทำงานไปด้วยไงก็เลยแบบ ก็เลยไม่มีจังหวะถ่าย
ต้องยังไงดีนะ
ไหว้เจ้าภาพแล้วหนึ่ง ทักทายแฟนคลับหนึ่ง ไป เป็นอะไรที่อยู่เซ็นเตอร์
คือคนเราจะต้องรู้สึกเศร้าอะไรขนาดนี้อ่ะ คือคนเราต้องรู้สึกเศร้าเหงาหงอยขนาดนี้เหรอ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันคิดถึงหมีเนย
อยู่ในที่พักหิวใจ
ทุกคนตอนนี้เพิ่งเบรกไปเพราะว่าจบ gala night เมื่อกี้ใช่เวลา 3 ทุ่ม 40ซึ่งตอนนี้หิวข้าวมากๆ
แต่เราก็ต้องสู้นะคะทุกคนเย้
ตอนนี้อยากกด LINE MAN แท็กซี่
ตอนนี้อยากกด Grab
แล้วก็เลย
LINE MAN
LINE MAN สปอน
อย่าไม่ได้ Grab ไม่ได้นะตีนะ
LINE MAN Daily
แล้วพรุ่งนี้
ทุกคนครับวันนี้ก็เสร็จกิจกรรมวันที่ 2 แล้วเป็น gala night ซึ่งวันนี้ก็คือฉ่ำ คือไลฟ์3ช่องทางสลับ3แอป ก็คือสุดๆทุกคนยมมากดู
ไม่นะ
ก็ไม่นะ ปกติ
ไม่
อ้วก
ไม่ อย่าไปบ้านคุณกวง
ตัวมึงใหญ่อะ
อุ้ย
จ้าเบเบ้
จ้า เบเบ้สกอร์วันละ20
เอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายมาหลายวันแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนก็หวังว่าจะสนุกนะครับคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube ของเราด้วยนะครับถ้าใครอยากดูเบื้องหลังอะไรแบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย